สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมดรณรงค์ ละดาดกหรือว่าดรณรงค์ ลำเพลินนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยม ท่านจิตติ ละดาดกฮะและกับ แม่ครูต่อย อะไร คำพันธ์ ละดาดกนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทานอาหาร แต่ว่ามันมีสิ่งดีๆที่จะรู้ลึกซึ้งอย่างนี้ก็คือ เนื่องจากว่าลูกชายท่านจบดรผลิตปุ๋ยธรรมชาตินะครับ เป็นปุ๋ยที่ไม่ทำลายดินนะครับ เป็นการส่งเสริมให้ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามได้อะไร
สารอาหารครบ
ได้สารอาหารครบรวมทั้งได้ผลผลิตขึ้นเร็วๆนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่หมู่บ้านบ้านเลขที่ 89 หมู่ 6 บ้านประชาสมบูรณ์ตำบลนิคมสร้างตนเองลำพูนน้อยอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
ราคาก็ไม่แพงครับกระสอบละเท่าไหร่ครับ
กระสอบนี้10 กิโลราคา 60 บาท
ของดรชิน
ของดรชินนะครับ
มีเบอร์โทรติดต่อ
มีเบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์โทรอะไรครับ เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรติดต่อได้
อะไร 097
0970133042
ขอย้ำอีกครั้งนะเบอร์โทรนะครับ 0อะไรครับ
0970133042
เป็นผลิตภัณฑ์ของดรที่จบมาทางนี้โดยตรงเป็น specialist ของ fertilization นะ ผลิตจาก natural
ลีฟ
ผลิตจากใบไม้ก็คือ leaf นะ leaf of the tree ก็คือภาษาอังกฤษ leaf สะกดโดย LEAF แปลว่าใบไม้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยท่านเอาไปใช้ก็คือ ท่านจะได้ผล งามและก็ผลิตผลได้
NPK มีครบครับ
มี NPK มีสารครบ
ไนโตรเจน
ไนโตรเจนมีอะไรครับ
ฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัสอะไรอีก
โพแทสเซียม
โพแทสเซียมนะเป็นปุ๋ยชีวภาพ เพราะฉะนั้นสามารถติดต่อได้มาประชาสมบูรณ์มาอำเภอสิรินธรนะครับ บ้านประชาสมบูรณ์ถามหาบ้านดรอะไร
ไม่มีสารเค
ดรชินนะ
ดรต่อก็ได้
ดรต่อก็ได้ หรือว่าคุณพ่อของท่านดรต่อคือผู้กองยอดรักคือผู้กองจิตติระดาดกนะครับ หวังว่าคงได้เจอกันครับ ขอบคุณมากนะครับ ราคาก็ราคาถูกๆครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันนะครับ ส่งถึงที่นะครับ ขอบคุณครับ